หลังจากที่หน่วยต่อต้าน zombie ได้ออกมาปราบปรามเหล่า zombie แต่อย่าเพิ่งดีใจไปหายนะมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเพราะว่าตอนนี้ zombie กลายพันธุ์ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว เอาละฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกันอีกครั้งกับเกม Totally รูปแบบเพิ่มเติมอ่ะโอเคชื่อเกมนะฮะหลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะฮะและในวันนี้ฮะเราจะกลับไปที่ Custom Content กันหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยก่อนหน้านะสิเราเนี่ยได้ทำการสร้างนะฮะหน่วยปราบ zombie ของเราขึ้นมานั่นเองหรือว่า anti-zom ของเรานั่นเองนะฮะซึ่งมีหลายคนนะเนี่ยได้แนะนำกันเข้ามามากมายนะฮะบอกว่าเฮ้ยมันควรจะปรับตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นนะฮะผมเนี่ยจะนำมาปรับใช้เพื่อให้เกมมันสมดุลยิ่งขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมฮะเอาละก่อนอื่นเลยนะฮะหน่วย anti-zom ของเราเนี่ยหรือว่าเป็นหน่วยงานที่ถือโล่เพื่อป้องกัน zombie กระโจนเข้ากัดเนี่ยเรานั้นจะปรับเพิ่มน้ำหนักให้เขาเพราะว่ามีหลายคนนะฮะบอกว่าเฮ้ยเจ้าหน่วยนี้เนี่ยมันถือโล่มันมีเกราะหนักนะน้ำหนักเนี่ยมันควรจะหนักมากขึ้นฉะนั้นฮะผมจะปรับน้ำหนักเขาเป็น สองจุดห้า ก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าหนักมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะดูไม่เป็นมนุษย์โอ้โหนี่ นี่ขนาดโดน Firework Archer ยังไม่กระเด็นคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยน่าจะโอเคแล้วว่างั้นไหมเอาล่ะคุณผู้ชมฮะหลังจากการปรับแต่งหน่วย anti-zom มันที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทดลองกันสักหน่อยสิว่ามันนั้นเนี่ยจะสามารถยืนหยัดต่อต้าน zombie ของเราได้สักแค่ไหนครับไปกันเลย โอ้โหแล้วดูฮะผมมีความรู้สึกว่าเจ้าหน่วย เอ็ม สิบหก นั้นเนี่ยมันช่างโกงเสียเหลือเกินว่างั้นไหม อุ้ยแต่เหมือนว่าเจ้าพลโล่ของเราเนี่ยโดน เอ็ม สิบหก ยิงเนี่ยไม่กระเด็นเลยนะแล้วดูฮะ zombie กระโดดใส่แทบไม่ถอยหลังไปเลยนะฮะนอกจากโดนปืนของเพื่อนยิงนั่นเองแล้วโอ้โห หน่วย เอ็ม สิบหก ของเรานะฮะ โคตรโหดกระโดดยิงยิง zombie ของเราตายเกลี้ยงเลยฮะและหลังจากที่ zombie ของเราได้พ่ายแพ้ไปในวันนี้เรานั้นจะมารังสรรค์ unit ใหม่ขึ้นมามันก็คือ zombie กลายพันธุ์นั่นเองและผมบอกเลยว่าเจ้า zombie กลายพันธุ์ในวันนี้นั้นเนี่ยมันจะต้องเป็น zombie ที่สามารถบุกทลายนะฮะเจ้าเหล่า anti-zombie เนี่ยให้ราบเป็นหน้ากองให้ได้คุณผู้ชมฮะพร้อมกันหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะเอาละมาเริ่มกันเลยก่อนที่เราจะมาเลือกอาวุธหรือว่า skill ของเขานะฮะเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยมาปรับนะฮะรูปแบบของตัวละครแล้วก็ความสามารถหลักๆของมันกันสักหน่อยดีกว่าฮะและด้วยคอนเซปต์ของ zombie กลายพันธุ์ของเราในวันนี้ผมจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Tanker นั่นเองคุณผู้ชมฮะเจ้า Tanker ตัวนี้เนี่ยมันจะทำการบุกทะลวงนะฮะและถล่มศัตรูให้ราบเป็นหน้ากองนั่นเองเดี๋ยวผมเนี่ยจะเพิ่ม hit point นะฮะหรือว่า เอช พี ของเขาเนี่ยสัก ห้าพัน ไปเลยคุณผู้ชมฮะเยอะไปเพราะว่าผมว่าสักเอ่อ สองพันห้าร้อย ก็แล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินไปทหารมันจะสู้ไม่ได้เอาอะนะและเท่านั้นยังไม่พอขนาดตัวของเขานั้นจะต้องขยายเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดแปด พอไหมมันจะใหญ่ไปเพราะว่าไหนลองสิ อืม หนึ่งจุดแปด อย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่าขนาดกำลังดีนะฮะ เอาเป็นขนาดนี้ก็แล้วกันนะฮะ แล้วต่อไปฮะ น้ำหนักของมันเนี่ย มันจะต้องต้านทานกระสุนที่จะสามารถผลักมันออกไปได้ ฉะนั้นเนี่ย มันนั้นจะต้องมีน้ำหนักที่มาก มันจะได้ไม่กระเด็นออกไป ผมเนี่ยให้น้ำหนักเขาเป็น ยี่สิบ กิโล เออ คูณ ยี่สิบ ไปเลยก็แล้วกันนะ ไหนดูสิ อู้ยิงมา ไม่รู้สึกไม่รู้สากระเด็นนิดหน่อย แล้วดูฮะ อุ้ยติดแช่แข็งอย่างนั้นเหรอ บ้านะ แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะ เท่านี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว movement speed เท่าเดิมนะฮะ attack speed เท่าเดิม damage ของผมขอเพิ่มเป็น damage คูณสามไปเลยก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันเนี่ยจะต้องไปทำลายทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากลองให้ได้นั่นเอง ต่อไปเป็นขั้นตอนการแต่งตัวฮะคุณผู้ชมฮะ ผมนั้นเนี่ยจะใส่ชุดมัมมี่ให้เขาเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าเจ้าชุดมัมมี่นั้นเนี่ยมันจะทำให้ zombie ของเรากลายเป็นตัวเขียวได้นะฮะ ด้วยความที่มันเป็น tanker นั้นเนี่ยผมเนี่ยอยากจะให้รูปร่างของมันนั้นดูอ้วนท้วนสมบูรณ์หน่อยนะฮะ ด้วยความที่แบบเป็นตัวที่มีกล้ามเนื้อหนาๆอะไรแบบนี้ แต่เกมนี้มันขยายกล้ามเนื้อไม่ได้นะสิใช่เป็นเรื่องที่แย่ยิ่งนักว่างั้นไหม นี่แหละสิ่งที่ข้าตามหาล่ะ ชุดของแบ็คเบียร์นะฮะคุณผู้ชมฮะ เจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ zombie ของเรามันดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะ เออผมว่านะ มันดูเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะ ถ้าอุ๊ยเปลี่ยนสีเขียว อืมมันก็ดูเป็นเนื้อดีเหมือนกัน แล้วก็ผ้าตรงนี้เราเปลี่ยนสีเขียวด้วยดีไหม แล้วกางเกงนะฮะ เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะนำมาเปลี่ยนสีให้มันดูเหมือนเป็นเนื้อหนังของ zombie นั่นเองคุณผู้ชมฮะ เท่านี้เนี่ยมันก็จะดูเหมือนว่าขาของเขาเนี่ยบวมขึ้นมาเป็นไง เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย เอาละตกแต่งหน้าตาของเขาสักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะ เราจะเอาอะไรมาสวมหัวเขาดีให้มันดูแบบว่าน่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยหน้ากากเหรอ เฮ้ยถ้าสมมุติเราใส่หน้ากากเนี่ยมันจะดูน่ากลัวไหมคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีหน้ากากให้มันเป็นสีเขียวให้มันเหมือนเนื้อ เออ พอมันเหมือนเนื้อเนี่ยมันก็ดูแบบ เป็น zombie ที่ทำหน้าเบะอะเออพอเป็น zombie หน้าเบะมันดูน่ากลัวขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมแล้วก็มีน็อตปักอยู่คาหัวนะฮะ เหมือนแฟรงเกนสไตน์ไปในตัวด้วยเว้ย เฮ้ย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับ zombie ของเรานะฮะ หน้าตามันดูน่ากลัวไหมผมว่านะมันดูน่ากลัวน่าเกรงขามมากแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูซิ นี่ นี่ไงใครเข้ามา เฮ้ย มันดูเป็น zombie อุจุ โดนบอริสต้าปิวเลยอย่างนั้นเหรอ ต่อไปอาวุธของพวกเขานะฮะ ด้วยการที่เรานั้นเนี่ยจะให้เขาบุกถล่มทะลวงแทง เราจะให้เขาถือไม้ดิ โห มันดูเล็กแล้วไม่น่าเกรงขามเลยเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะ หลังจากเลือกอาวุธให้เขาได้เป็นที่เรียบร้อยนะ ผมเนี่ยใส่มือของเจ้าไอซ์ไจแอนท์ไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะ มันจะดีสักแค่ไหน ผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่าทุบตุบตับตุบตับกระจุยใจอย่างแน่นอน แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะใส่ skill ให้เขา ผมเนี่ยจะใส่เป็น เฮ้ย Big Headbutt อย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรกันนะไหนลองซิ โอ้กระโดดหัวชน เฮ้ย อะไรอะแต่มันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม เออ กระเด็นขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าบอกนะว่านี่คือพลังของ Big Headbutt นะ ใช่ป่าวะ ใช่แหละมั้ง น่าจะใช่แหละคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าน่าจะใช่ถ้าสมมุติเราใส่ไปสักสามอันมันจะเป็นยังไงกันฮึม คุณผู้ชมเห็นอะไรเมื่อกี้ไหมเรียกได้ว่าผมว่ามันโกงเกินไปอะเราใส่สักสองอันน่าจะกำลังดีปั๊บ มันคือการกระโดดพุ่งเข้าใส่แล้วเอาหัวโขกลงพื้นนะทำให้ศัตรูรอบๆเนี่ยกระจายไปผมคิดว่านะฮะน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ skill ของเจ้าตัวนี้เว้ยแล้วนอกจากนั้นนะฮะผมเนี่ยจะใส่เอ่อเรียกได้ว่าเป็น projectile block ไปสักระดับหนึ่งก็แล้วกันนะฮะไม่ให้มันกันเยอะมากแต่อย่างน้อยเนี่ยน่าจะกันได้สักระดับหนึ่งแล้วก็อีกสัก skill หนึ่งก็แล้วกันเอาเป็นดูดเลือดไหมดูดเลือดนะฮะ zombie ของเราเนี่ยจะต้องดูดเลือดได้เว้ยไหนลองสิ มาเลยกระโดดเข้าใส่อุ้ยกระจุย ถือว่าทำได้ดีมากๆคุณผู้ชมมา แต่ผมคิดว่าดูดเลือดเนี่ยมันอาจจะทับกับหัวโหม่งนะฉะนั้นเอาดูดเลือดออกก็แล้วกันเราเนี่ยเน้นเอาหัวโหม่งศัตรูนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกไหมผมคิดว่า skill เนี่ยใส่ไปแค่นี้ก็พอนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยเดี๋ยวราคามันจะแพงแล้วเดี๋ยวมันจะดูโกงเกินไปนั่นเองนะฮะเรามาดู status เขาสักหน่อยดีกว่านะฮะผมปรับให้เลือดเขาเหลือ สองพันห้าร้อย นะฮะขนาดเป็นสองน้ำหนักคูณยี่สิบไปเลยนะฮะการโจมตีคูณห้าไปผมคิดว่าน่าเป็นตัวเลือกที่ดีไหนดูราคาของเขาหน่อยสิราคาอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อย่างนั้นเหรอทำไมแพงขนาดนี้วะเนี่ยไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมฮะแพงก็ช่างมันจริงไหมเอาล่ะเดี๋ยวเรา save มันชื่อว่าเจ้า Tanker นั่นเองเอาล่ะเจ้านี่มีชื่อว่า Tanker มันคือสุดยอด zombie กลายพันธุ์ที่เรานั้นได้สร้างมันขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเขากันสักหน่อยดีกว่าฮะจะว่าไปมันดูเหมือนนักซูโม่เลยว่ากันไหมไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันและแกก็คือหนูทดลองสำหรับ zombie กลายพันธุ์ของข้าเอาล่ะเจ้า Tanker จัดการมันให้สิ้นซากไปมาแล้วคุณผู้ชมฮะเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมกระโดดเข้าใส่ วิ วิผมชอบผมชอบอย่าไอ้ยี่ล้มเฉยเอาลุกขึ้นมา ต่อยนี่วิ ดาบตกเลยฮะคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าเป็นพลังที่สุดยอดมากๆฮะบอกเลยว่าเป้าหมายของ Tanker ของเรานะเนี่ยมาเพื่อทำลายศัตรูให้ราบเป็นหน้ากองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้ากองทัพของ The King นั้นเนี่ยมันจะสามารถต่อต้านเจ้า Tanker ของเราตัวเดียวได้หรือไม่ฮะไป มาแล้วฮะ มาแล้วยิง catapult มากระโดดเข้าใส่ปิวหายไปไหนไม่รู้นะฮะตอนนี้ฮะยืนขึ้นมายืนขึ้นมา headbutt กระจุยกระจายโอ้โหมีการต่อยสวนเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะฮะไปหายโอ้กระโดดไปอยู่ฝั่งนู้นและโดน catapult ยิงกระโดดเข้าใส่ไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ตายหรือยังแล้วต่อยพื้น กระเด็นกระดอนต่อยไปอีกยังไงล้มไหมลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโดน catapult ยิงอัดหัวไปไม่เป็นไรต่อยซ้ำ The King ลอยฮะ The King ลอยแต่ไม่ตาย headbutt ไปอีกกระเด็นนะนี่ไงโอ้ยคุณผู้ชมฮะ เรียกว่าเหมาะแก่การเป็นหน่วยทะลวงเหลือเกินเอาละมา เอออุ้ยต่อยลอยไปเลยนี่ไงฮะ ฮึยังไง The King The King หนึ่งหนึ่งกันละนี่ไง headbutt แห่งรักอืมปิวข้างกำแพงไปนู่นเลยฮะ มามามาอืออู้ เอา เอา อุ้ยยังอยู่ยังอยู่อยู่นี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 ่นึกว่าจะหายไปซะแล้วเอาละนี่การต่อสู้หนึ่งหนึ่งกับ The King ไหนดูเลือดของมันหน่อยสิ เพิ่งลดไปครึ่งเดียวเองฮะคุณผู้ชมฮะ เอาละ The King headbutt ไม่โดนไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอืมทำมันทำอะไรวะนะ เอาจบแล้วเหรอ เป็นไงคุณผู้ชมฮะ zombie กลายพันธุ์ของผมนี่เป็นไงถือว่าสุดยอดไหมเออถ้าสมมุติเราใส่ลูกสมุนไปด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันจบสิ้นเร็วกว่านี้อย่างแน่นอนฮะถ้าไม่เชื่อแล้วก็ลองดูไปเลยฝูง zombie ของข้าแค่เผายิงมา zombie กระจุยกระจายและ headbutt ไปด้วยจ้ะไปไปดูแล้ว ไม่ Tanker เออ แล้วฝูง zombie ของข้าเป็นไงบ้างเนี่ยฮะ โอ้ zombie ของข้าพ่ายแพ้อย่างนั้นหรือนี่ช่างน่าเสียดายยิ่งนักเราไม่สามารถใส่สมองให้แก่ zombie ของเราได้คุณผู้ชมฮะมันเล่นพุ่งซะแล้วก็ตกเหวตายไปเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเลือก map ใหม่กันดีกว่าเอาล่ะคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราเนี่ยจะไปสู้กับเหล่าทหารนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยมาสู้กับชนเผ่าอื่นๆรอกันก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าไปสู้กับทหารเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะรู้ผลเร็วเกินไปจริงไหมเอาล่ะมาขอชนเผ่าไวกิ้งสักหน่อยซิเออจะว่าไปเผ่าโบราณยังไม่ได้ลองเลยนี่หว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาทีหลังก็แล้วกันนะใส่ไปเลยเท่านี้นะฮะแล้วก็ฝูง zombie ของข้าเตรียมตัวออกอาละวาดกันเลยจะจะว่าไปผมลืมใส่ราคาเจ้าตัวเล็กเหรอเอาละและตอนนี้ฝูง zombie ของข้านั้นได้เตรียมพร้อมที่จะบุกทะลวงเจ้าเหล่าไวกิ้งเป็นที่เรียบร้อยไป เอาละคุณผู้ชมฮะ headbutt ชน headbutt สวนเข้าไปพุ่งไปนู่นนะ เข้าไปถึงแนวหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงต่อ zombie ของเราเริ่มเข้ามากระโดดเข้าใส่ลุงหมีฮะลุงหมีอยู่ไหนวะลุงหมีตายไปแล้วงั้นเหรอ ตายได้ยังไงกันล่ะฮึม โอ้โหคุณผู้ชมฮะ ผมว่าเจ้า Tanker นี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ มันสามารถพุ่งกระโดดเอ๊ะแต่มันขาเปลี่ยนสีขาเปลี่ยนสีเฉยเลยแต่ไม่เป็นไรครับชนะไปที่เรียบร้อยผมว่านะเมื่อกี้เนี่ยฝั่งศัตรูของเราเนี่ยมันน้อยเกินไปเดี๋ยวคราวนี้ฮะเราเพิ่มให้แบบว่าใส่ไปมั่วๆเยอะๆไปเลยก็แล้วกันนะฮะแบบมามีแค่ไหนก็ใส่ไปให้เต็มที่ไปเลยนะฮะให้มันรู้กันไปนะฮะว่ามันจะสู้กันไม่ได้ผมให้ช้างแมมมอสสองตัวเลยห้าสิบ unit มาดูกันฮะว่าฝูง zombie ยี่สิบเอ็ดตัวของเรานี้เนี่ยจะสามารถกำราบเผ่าดึกดำบรรพ์ได้ไหมไป มาแล้วฮะมาดูกันครับนี่ฮะเริ่มประจันหน้ากันแล้วเอาละฝูง zombie กระโจนเข้าใส่เป็นที่เรียบร้อยพุ่งเข้าใส่แล้ว เกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมแกหงายท้องล่ะฮึ เอาล่ะเป้าหมายของแกคือช้างแมมมอสด้านหน้านั่นแกต้องไปจัดการพวกมันเข้าใจไหมเอาล่ะ headbutt โอ้เจ้า What เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมแกไม่พุ่งไปโจมตีศัตรูล่ะ คุณผู้ชมฮะ zombie ของเราตายหมดแล้วเหลือ Tanker เอ้า เดี๋ยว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 คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม มันหงายท้องเว้ยขออีกทีสิ เออเนี่ยแหละมันต้องพุ่งอย่างนี้โอ้พุ่งเข้าใส่ช้างแมมมอสก่อนเลยฮะ แล้วยังไงต่อแล้วไงต่อแล้วทำไม zombie ตัวนี้มันโผล่มาได้ไงวะเนี่ยอาจจะเกาะติดมาเอาละอุ้ยอ้วนตุบตับอ้วนตุบ อ้วนปุกลุกกระโดดไปแล้วฮะกระจุยกระจายถามว่าดีไหมยังดีไม่เท่าไหร่ไม่ถูกใจเท่าไหร่นะฮะไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรเฮด เอ เอผมว่า skill นี้มันอาจจะยังไม่ work หรือเปล่านะคุณผู้ชมฮะหืม นี่ไง headbutt ไปดิ เออผมว่านะ เราอาจจะต้องมีการเออแต่มันลอยขึ้นฟ้าไปไหนวะนะ คุณผู้ชมฮะผมว่านะ skill นี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เสถียรพอเดี๋ยวเรานั้นไปเปลี่ยน skill กันสักหน่อยดีกว่าฮะให้ตายสิคุณผู้ชมฮะผมคิดว่า headbutt เนี่ยน่าเป็น skill ที่ดีอยู่แล้วนะฮะผมเปลี่ยนเป็น Minotaur Charge ก็แล้วกันเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะชาร์จพุ่งเข้าใส่ศัตรูแทนในการเอาหัวโหม่งนะฮะหรือว่าเราใส่ไปด้วยดีถ้าใส่ไปสอง skill จะเป็นไง อืม มันอาจจะเป็น combo กันที่ดีก็เป็นได้ว่างั้นไหมเอาเป็นว่านะฮะลองใส่เป็นสอง skill นี้ก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะหลังจะมีการปรับแก้เล็กน้อยนะถึงปานกลางเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือในทางที่แย่เดี๋ยวเรามาเจอกับแก๊งดาวินชีแทงเลยก็แล้วกันนะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าน่าจะเป็นการต่อสู้ที่สูสีมากๆนะฮะด้วยราคาที่ใกล้เคียงกันนะฮะไปดูกันเลยไป เอาละฮะมาแล้วฮะฝูง zombie ของเราว่ายังไง แล้ว Tanker ของเราพุ่งเข้าใส่เป็นที่เรียบร้อยครับถือว่าทำได้ดีมีการถอยหลังมา headbutt นิดหน่อยนะฮะจะว่าไปใส่ไอใจแอนให้มันมันเออนี่ไงพูดถึงก็ต่อยโชว์ไปเลยต่อยไปอีกอืมเอายังไง zombie กัดมันลูกพ่อนั่นแหละดีเอาละเรียบร้อยตายไปหนึ่งเหลือแค่ดาวินชีแทงเท่านั้นแกมเอ้ยมีนักธนูซ่อนอยู่ด้านหลังนี่นานี่ไงอู้กระโดดพุ่งเข้าใส่หัวติดไปคุณผู้ชมฮะหัวติดหัวติดแล้วไงและรถถังระเบิดมาเป็นที่เรียบร้อยต่อย นี่เออยังไงยังไง headbutt แห่งรักไม่ตายอย่างนั้นเหรอคุณผู้ชมฮะบางทีการ headbutt เนี่ยเหมือนทำให้ศัตรูกระเด็นแต่อาจจะไม่มี damage ก็เป็นได้ฮะแต่ถือว่าชัยชนะก็ตกเป็นของ zombie ของเรานั่นเองและก่อนที่เราจะไปเจอกับหน่วยต่อต้าน zombie นะฮะผมขอทดลองกับเจ้า Super Boxer กันสักหน่อยสิ เอาละฝูง zombie ของข้าจัดการมันซะพุ่งเข้าใส่ก่อนเลยนั่นแน่กระโดดหนี แล้วพุ่งเข้ามาระเบิดแบบนี้อย่าให้ zombie ข้าจับได้กันแล้วกันแกตายแน่เอาละจวบจ้าบจวบจ้าบนี่ไงกระโดดใส่กระโดดใส่จวบจ้าบไหมอืมมันต่อยใหญ่เลยมันต่อยใหญ่เลยกระโดดเข้าไปจวบจ้าบเร็วเข้านี่ไงนี่แน่ โอ้โหมันต่อยรัวไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยฮะคุณผู้ชมฮะ อืม ถือว่าแกมีฝีมือใช้ได้เฮ้ยจะว่าไปคุณผู้ชมฮะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เปิด Secret Unit ใหม่มาที่ได้ Necromancer มาใช่ไหมเจ้า Necromancer เนี่ยมันจะสามารถชนะนะฮะ เจ้า unit zombie ของเราได้หรือเปล่าครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าเจ้า Secret Unit นั้นเนี่ยจะสามารถต่อกรกับ zombie สิบเอ็ด ตัวของเราได้หรือไม่ฮะเอ้ยเยอะไปปะวะเออผมว่าเดี๋ยวมันอาจจะดูโกงไปเอาให้จำนวนเท่ากันเลยก็แล้วกันนี่ zombie ของเราแพงกว่านะเนี่ยไป เอาเรามาดูกันฮะแม่มดของเรามีการแยกร่างเรียกร่างแยกออกมาเรียกแม่มดออกมาช่วยนะฮะแต่ Tanker ของเราบุกถล่มเข้าใส่เป็นที่เรียบร้อยแม่มดหายไปแล้วฮะตอนนี้ Necromancer นะฮะได้เปลี่ยน zombie ของเราให้กลายเป็นพรรคพวกของเขาไปเฮ้ย พูดทำเป็นเล่นไอ้เจ้าตัวนี้ฟอนนี่มันน่ารำคาญมากๆครับมันทำให้ zombie ของเราถูกแช่แข็งฮะแล้วก็เบนชีนะฮะพยายามแยกร่างแล้วก็ อ๋อแกโดนเรียกด้วยกาชามาสินะเอาละเจ้า zombie สู้เขาลูกพ่อ กระโดดมา พุ่งเข้าใส่มันนั่นแหละชนมันเข้าไปเอ้ยโอ้โหเบนชีมันโกงมากครับคุณผู้ชมฮะมันสามารถจับ unit ของเราให้ลอยขึ้นฟ้าได้จะเป็นเรื่องที่แย่ยิ่งนักและยังไงต่อ Necromancer ตายแล้ว Necromancer ตายแล้ว Giant Skeleton ก็ตายเหมือนกันเอาละต่อยมัน ผมว่าเนี่ยเจ้าตัวที่น่ารำคาญเนี่ยคือเบนชีเว้ยคุณผู้ชมฮะดูดิการระเบิดพลังของเขานะฮะเรียกได้ว่าอันตรายมากๆฮะ โอ้โหเรียกมาไม่หยุดเลยไอ้เจ้าตัวกาชานี่ก็ไม่ตายสักทีนะเนี่ย ลุกขึ้นมา Tanker ข้าผลิตแกขึ้นมาเพื่อเป็นสุดยอด zombie ให้แพ้ซะอย่างนั้นเลยนี่เรียกได้ว่านะฮะแก๊ง Secret Unit ตัวใหม่ของเรานะเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเก่งเอาเรื่องเลยนะฮะเอาล่ะมันน่าจะถึงเวลาแล้วเว้ยที่เรานั้นจะมาต่อสู้กับแก๊ง anti zombie ของเราฮะหลังจากที่หน่วยต่อต้าน zombie ได้ออกมาปราบปรามเหล่า zombie แต่อย่าเพิ่งดีใจไปหายนะมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเพราะว่าตอนนี้ zombie กลายพันธุ์ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเจ้า zombie กลายพันธุ์ของเรานั้นเนี่ยจะสามารถบุกเข้าไปถึงเหล่า anti zombie ของเราได้หรือเปล่าที่ผมสร้าง zombie มาเยอะไปปะวะเออผมว่ามันอาจจะเยอะไปก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะและนี่ฮะโอ้โหเอาโล่ปัดและพุ่งเข้าไปแล้วฮะ Tanker ของเราฮะและดูฮะเจ้าพวกนี้มันฉลาดมากๆมันแยกกระจายกันอยู่เป็นสองหมวดหมู่แล้วบอกแล้วว่า Tanker ของเราต่อยกระจุยหายไปสองเหลือฝั่งนู้นสินะเอาละพวกแกเตรียมตัวตายได้เลยนี่พุ่งเข้าใส่เรียบร้อยอู้กระจุย อืมอุ้ยแต่ไม่ตายฮะคุณผู้ชมฮะนี่แกรอดจากเงื้อมมือของ Tanker ของข้าไปได้ไงนี่ไง headbutt แห่งรักไปหนึ่งทีตายไหมฮึม เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะแต่อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการลองเชิงเพราะว่าผมเนี่ยใส่ zombie ไปเยอะเกินไปเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองปรับกันสักหน่อยฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะ zombie สักสามสิบตัวก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าด้วยหน่วย เอ็ม สิบหก ของเหล่า anti zombie นั้นเนี่ยมันค่อนข้างโกงนะฮะมันเนี่ยโจมตีได้รุนแรงและรัวมากๆสามารถ knock back unit ที่น้ำหนักมากอย่าง Tanker ของเราเนี่ยได้ตั้งหน่อยนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า zombie สามสิบตัวของเรานั้นจะสามารถกลืนกินนะฮะเจ้าหน่วย anti zombie ได้หรือเปล่าฮะไป มาแล้วดูฮะโอ้ปืน เอ็ม สิบหก นี่มันสุดยอดจริงๆฮะมันแป๊บเดียวมันยิง zombie ของเราร่วงเกือบหมดเลยแต่ลุกขึ้นมายังไม่ตายแล้วพุ่งเข้าไปแล้วฮะมาแล้ว Tanker ของข้าต่อยอืมเอาล่ะข้าไปชิดตัวพวกแกแล้วนี่ไงพุ่งเข้าใส่ headbutt กระจุยนะฮะตายไปสองยังเหลืออีกหนึ่งลุกขึ้นมากิ้งเข้าใส่ไปอีกหนึ่งทีแต่เขายังไม่ตายเจ้านี่นี่มันถึกมากๆและ headbutt ไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยร่วงตอนนี้ zombie ของเราเหลือตัวเดียวใช่ไหมอืมแล้วก็ยังมี Tanker Tanker โดนยิงอุ้ยคุณผู้ชมฮะดูดินี่ขนาดใส่น้ำหนักคูณยี่สิบนะเว้ยโดนยิงกระจุยเลยอะผมว่าเราอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักให้เขาหรือไม่กันนะ ผมว่าอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักให้สักหน่อยไหม หรือว่าเพราะว่าปืน เอ็ม สิบหก มันแรงเกินไปผมว่าน่าจะเกี่ยวด้วยไอ้ปืน เอ็ม สิบหก นี่ ข้าควรจะเปลี่ยนไหมเนี่ยฮะ แกจะกระโกงเกินไปแล้วอย่าเพิ่งดีใจไปเจ้าพวกมนุษย์ตอนนี้ zombie wave ที่สองนั้นได้คืบคลานเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันไป เอาละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหปืน เอ็ม สิบหก นี่มันสุดยอดจริงๆนะฮะมันสามารถยิง zombie ได้ล้มลุกคลุกคลานและมาแล้วฮะ Tanker ตัวแรกนะฮะพุ่งเข้าใส่ทาง anti ซอมไปก่อนเลยนะฮะปิวไปนู่นนะฮะโดนซัดร่วงไปแล้วฮะแล้วลุกขึ้นมาพยายามกระโดดใส่หน่วย เอ็ม สิบหก เรียกได้ว่า โดนยิงไปกระสอบทรายเลยฮะคุณผู้ชมฮะเหมือนเป้าซ้อมยิงแล้วพุ่งเข้ามาแล้วฮะเอาดิหน่วย เอ็ม สิบหก อย่างนั้นหรอกนี่ไง headbutt ไปดิปืนกระจุยกระจายร่วงไปหนึ่งหน่วยตอนนี้ฮะเหลือหน่วย เอ็ม สิบหก แค่สองตัวเท่านั้นแล้วโดน zombie กัดเป็นที่เรียบร้อย เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะหน่วยต่อต้าน zombie นั้นไม่สามารถต่อต้านได้เรียกศูนย์เรียกศูนย์ตอนนี้ zombie ได้บุกเข้าเมืองของเราเป็นที่เรียบร้อยเราต้องปกป้องชาวเมืองของเราให้รอดจากภัย zombie ให้ได้เออมีชาวเมืองทั้งสามคนแน่คุณผู้ชมฮะเอาล่ะตอนนี้นะฮะเราได้วางพลทหารไว้เป็นที่เรียบร้อยนะหน่วยต่อต้าน zombie นะฮะเรียกได้ว่าตรึงกำลังไว้นะฮะตามทางเดินของเราไม่ให้ zombie เนี่ยบุกผ่านเข้ามาได้และรวมถึงนะฮะแอบซุ่มยิงตามระหว่างตึกกันด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน่วย zombie ของเราไม่ใช่สิต้องบอกว่าฝูง zombie นั้นเนี่ยจะสามารถบุกเข้าไปทำร้ายชาวเมืองของเราได้หรือเปล่าครับไปดูกันไป เอาละฮะ zombie เริ่มคืบคลานเข้าไปในเมืองแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ มาทหารเริ่มเดินลงมาแล้วฮะยิงใส่ก่อนฮะทางแคบแบบนี้ทหารค่อนข้างได้เปรียบนะฮะมาแล้วฮะมาแล้วฮะเกิดอะไรขึ้นครับ มายืนกองกันแบบนี้มายืนกองกันแบบนี้แล้ว zombie ฮะโดนยิงร่วงไปหลายตัวแล้ว Tanker บุกเข้ามาขนาดนี้เรียบร้อยครับกระจุยไปหนึ่งกองฮะ กองร้อยแรกกองร้อยที่สองครับ zombie เริ่มกระโดดเข้ามาแล้วฮะงืบคืนกินงืบโอ้โหมาแล้ว Tanker Tanker บุก Tanker มาถึงนี่แล้วฮะคุณผู้ชมฮะเอาไงดีทหารมาเอาละ Tanker มาถึงนี่แล้วคุณผู้ชมฮะทำไงดีฮะสำหรับหน่วยองครักษ์ต่อต้านรักษาประชาชนและมันถึงประชาชนแล้ว Tanker ลุกขึ้นมาแล้วมาสองตัวแล้วครับประชาชนร่วงไป ประชาชนตายหมดแล้วคุณผู้ชมฮะและอืมโอ้ zombie บุกมาไม่หยุดหย่อนผมว่านะเราอาจจะต้องเพิ่มหน่วยต่อต้าน zombie สักหน่อยแล้วไหมเนี่ยเรียกศูนย์เรียกศูนย์ขอกำลังเสริมด่วนเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเราต้องมีกำลังเสริมให้เขาสักหน่อยนะฮะนี่เลยหน่วย เอ็ม สิบหก ของเราเพิ่มเข้าไปนะฮะเพิ่มไปอีกฝั่งละห้าตัวเป็นสิบตัวเลยก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมีการเพิ่มนะฮะประชาชนไว้เออแอบซ่อนไว้แถวนี้ก็แล้วกันนะฮะแบบว่าให้มันดูมีประชาชนในเมืองเยอะๆหน่อยแบบว่าวิ่งหนีตาย zombie อะไรแบบนี้แต่ดูแล้วน่าจะวิ่งเข้าหา zombie ซะมากกว่านะแต่ไม่เป็นไรฮะมาดูกันว่าคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยเพิ่มหน่วย เอ็ม สิบหก เข้าไปสิบตัวเขาจะสามารถต่อต้านแก๊ง zombie ของเราได้ไหมไปดูกันเอาละ zombie ได้เริ่มคืบคลานเข้าไปในเมืองเป็นที่เรียบร้อยหน่วยทหารของเราได้ออกมาทำการต่อต้านมันยิงในทางช่องแคบแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นยุทธวิธีที่ค่อนข้างดีแต่มันมี Tanker มันพุ่งเข้าใส่ขนาดนี้เรียกได้ว่ากระจุยกระจายหายเกลี้ยงหรือไม่และ Tanker โดนยิงถอยหลังออกมาแต่หาได้ยอมไม่มาอีกตัวครับมาซ้อนหลังและกระโดดเข้าใส่ไปแล้วฮะบอกแล้วว่าทหารก็ทหารเนอะไม่ใช่ที่ต้องบอกว่าหน่วยต่อต้าน zombie อย่างนั้นเหรอแกโดน Tanker ของข้าจัดการแน่ วิมากระโดดเข้าใส่และมีทหารนะฮะปกป้องประชาชนอยู่ตรงนี้นะฮะมาดูกันว่าหน่วยต่อต้าน zombie จะทำไง Tanker ของเราตายไปแล้วหนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ยและพยายามลุกลุกขึ้นมาแล้วพุ่งเข้าใส่เป็นที่เรียบร้อยครับวงแตกฮะ วงแตกแล้ววงแตกแล้วยังไงพุ่งมาอีกตัวนึงโอ้โหทหารลอยขึ้นฟ้าไปเลยฮะหน่วยต่อต้าน zombie ของเราฮะและมาแล้วฮะลูกกระจอกของเรากระโดดใส่ครับบอกเลยว่าหน่วยโล่อย่างนั้นเหรอตายให้เกลี้ยงซะ เรียบร้อยแจ้งศูนย์แจ้งศูนย์พบฝูง zombie ขนาดใหญ่มหึมาส่งกำลังเสริมด่วนเอาละฮะคุณผู้ชมฮะคราวนี้ฮะ zombie ร้อยสามสิบตัวนะฮะที่มาพร้อมกับโอ้โหหน่วยต่อต้าน zombie มายืนกันเป็นกำแพง กำแพงใช่ยืนบนกำแพงด้วยไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะขี้เกียจปรับและและเรียกได้ว่ามาเยอะมากๆนะฮะร้อยสามสิบหน่วยด้วยกันรวมถึงประชาชนด้วยนะก็ก็รวมๆไปเหอะก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะ zombie ของเรานั้นเนี่ยจะสามารถบุกฝ่ากำแพงของหน่วยงานต่อต้าน zombie ได้หรือเปล่าครับอาจจะกระตุกนิดนึงนะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะพร้อมนะไปเอาล่ะโอ้โหเรียกได้ว่ากระตุกยับยับขอ slow motion สักนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่า zombie ของเราเนี่ยน่าจะกรูกันไปทางแคบตรงนี้นะฮะและเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าหน่วยงานต่อต้าน zombie จะทำไงโอ้โหเขากรูเข้ามาเหมือนกันครับและบอกเลยว่ามาตั้งเป็นทางกำแพงไม่ให้ zombie ของเราผ่านแต่ Tanker พุ่งเข้าไปสองตัวเรียบร้อยฮะเป็นไงบ้างเนี่ยฮะ Tanker อยู่ไหนอยู่นี่ฮะ Tanker มานี่ฮะหน่วยต่อต้าน zombie กระจุยกระจายไปแล้วนะฮะและพุ่งเข้ามาอีกรอบนึงมาดิโอ้ยมารุมมาตุ้มเวียนหัวตุบๆนะฮะเรียกได้ว่าภาพกระตุกมากๆถ้าเกมดับไปเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะและดูฮะ zombie บุกเข้ามา Tanker กระโดดเข้าใส่เหมือนว่าโอ้ โล่ตกเต็มไปหมดเลยฮะคุณผู้ชมฮะดูเซ่ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนี่ไม่แต่ซากศพกองเกลื่อนกลานฝูง zombie กำลังได้บุกยึดคลืบคลานเข้าสู่ในเมืองของเราเอาละพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป คุณผู้ชมฮะและนี่ฮะยังมีกองทหารนะฮะหน่วยต่อต้าน zombie ของเรายืนคุ้มกันประชาชนอยู่อีกสามหน่วยด้วยกันและนี่มี Tanker บุกเข้ามาแล้ว Tanker บุกมาสองตัวโอ้โหกระจุยกระจายนะคุณผู้ชมฮะยังยังไม่หมด Tanker มาสามตัวสี่ตัวยังไง headbutt ใส่กระโดดพุ่งเข้าใส่และ zombie มา zombie ธรรมดามาแล้วหน่วยกลายพันธุ์พุ่งกระจาย และเหลือทหารตัวสุดท้ายพุ่งเข้าใส่แบบซูโม่ และสุดท้ายหน่วยต่อต้าน zombie ก็ไม่สามารถป้องกันเมืองแห่งนี้ได้เอาเลยฮะคุณผู้ชมฮะเป็นไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่านะฮะสำหรับเจ้า zombie กลายพันธุ์สายพันธุ์ Tanker ของเรานะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะและใครมีอะไรแนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะและสำหรับวันนี้นะฮะผมจะต้องขอลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะบายจ้า